เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนครองรักบนความขาดแคลนอยากเกณฑ์พี่กลัวแต่ท้อ เราเริ่มจากสูง ลงทุนด้วยความไม่ท้อ ความหวังเพียงวันเดียวต่อ ประคองกันสู้เรื่อยมา บนเส้นทางเดินก็เกินประจำคลื่นลมชีวิตกระหน่ำ ถ้าทำให้ใจพี่ล้า บางครั้งบางที พี่ก็สร้างปัญหา ทำให้เธอมีน้ำตา ต้องทนพี่มา เสมอ เก่งไม่มีกับ ปิกอัพก็ไม่มีคือ เอ็นแฟนก็เดินได้ดีพี่นี้ยิ่งสงสารเธอ อยู่กับพี่ทั้งที่ไร้สิ่งปลนเปลือ รู้ไหมว่ารอยยิ้มเธอ
ช่วยให้
ใจพี่มีหวัง บนเส้นของคุณที่น้องไม่ใจ ก่อนนี้ถ้าพี่ผิดไป ต้องขออภัยใจ ยิ้มเสิร์ชคนดี วันนี้เริ่มมองเห็นทาง จะมือลุกเดินเคียงข้างเราจะ พรุ่งนี้ด้วยกัน
ทีนี้กันเลย
เหนื่อยออกขอบคุณที่น้องไม่ใจ ก่อนนี้ถ้าพี่ผิดไป ต้องขออภัยใจงาม ยิ้มเถิดคนดี วันนี้เริ่มมองเห็นต่าง จับมือลุกเดินเคียงข้างเราจะสร้างพรุ่งนี ด้วยกัน ไหมคนดีไม่พี่เป็นแฟน กลองรักบนความขาดแคลน อยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ